เกิดที่ยังขึ้นพี่น้องทางบอสนกพงศกรออกมาขอโทษ หนูหยุดไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนถึงประเด็นนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคณะหมอลำเสียงวิหกในตอนนี้นะคะ โอ้โห เห็นว่าสาวเนยบริเนเบาข่าวมาหลายมือนี่ติดตามตลอดเด้อพี่น้อง แต่ว่าครั้งนี้นี่พี่น้อง เกินเกินไปจริงๆเสียงวิหกนี่ไม่บอกจะบอกจะเครือกับคือปีทอง ปีทอง ปีทองอีหลีของคณะหมอลำเสียงวิหก ว่าจะเป็นบอสอาอายหรือพี่แพรวธิดาหรือใครก็แล้วแต่ในวงทุกคนน่ะ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะปังไปพร้อมๆกันเอาง่ายซะปังไปพร้อมๆกับวงเลยนะก่อนที่เขาเรื่องต้องบอกก่อนว่ามือขึ้นที่ผ่านมานี่ค่ะพี่น้องที่ไปทำการแสดงอยู่ที่พนมไพรร้อยเอ็ดค่ะ โอ้โห อันดับแรกเลยเริ่มจากโพสต์แรกเลยบอสบอกว่าเนี่ยยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีหมอลำยังบอแสดงคนหล่นวัดตอนนี้แน่นมากครับ วัดกลางอุดมเวทพนมไพรร้อยเอ็ด พี่น้องเบิงเบิงรูปภาพ นี่คือ นี่คือสองทุ่มสี่สิบ สองทุ่มสี่สิบจ้า ดูค่ะปาโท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  แล้วคือคนเต็มแบบเน้นอาญาเต็มล้านวัดเลย นี่คือความปังของคณะหมอลำเสียงวิหกค่ะทุกคน โอ้โห เอฟ ซี ก็บอกว่า น้ำตาสิไหลปลื้มใจ บอสบอยซิริชัยเขามาคอมเมนต์บอกว่าคิดถึงวัดนี้มากๆนะคะ พวกเราอยู่ระเบียบก็ได้ไปแสดงทุกปี เป็นวัดที่จ้างหมอลำมาทุกปีนั่นเองค่ะ คือดีใจแล้วก็ปลื้มใจกับบอสมากๆ อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ ไม่รอแล้วสำหรับอีกโพสต์หนึ่ง อีกโพสต์หนึ่งของทางบอสบอกว่าเต็มวัดเรียบร้อยแบบ อย่างบ่ไหลเลยครับ บัตรหกสิบบาท ปีหน้าสิบ่ได้มาอีกบ่เนาะพี่น้อง วัดกลางอุดมเวทพนมไพรร้อยเอ็ดอ่ะ นี่คือ อ่ะเดี๋ยวเขาเลือกให้ดูเลยนะคะ เต็มวัดอ่อนๆบ่เหลือแบบนี้บ่เหลือหอดหมองสียองคุณวาสีค่ะพี่น้อง อ่า ความปัง แล้วก็เห็นว่าเมื่อคืนนี้ได้มาลัยด้วยนะคะ จากแม่เต้จิราพร สามพัน พี่จีน สามพัน ป้าเลื่อน สองพัน แล้วก็แม่หนูเวียน หนึ่งพัน นะคะ เนี่ย ของทางบอสนะคะ นี่เป็นมาลัยของบอสนะ เห็นไหมโอ้ย ไม่ไม่ไม่ได้อะนะนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้แปะรูปขึ้นดูในโทรศัพท์ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เมื่อคืนเห็นว่าเขาเรียกว่ายอดจตุปัจจัยนะคะ ที่พระเอกน้อยๆนะคะ พระเอกใหญ่ออกไปขอแบบบอกบุญ พี่น้องชาววัดกลางอุดมเวทอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย เมื่อคืนได้ยอดบุญไปทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทป๊าด คือเยอะมากๆ แล้วไม่ใช่แค่งานนี้ได้ยินว่าเสียงวิหกเนี่ย ไปไอ้เขาเอิ้นว่าไปบอกบุญจตุปัจจัยเนี่ย แต่ละงานเนี่ยหลักสองสามหมื่นสี่หมื่นหลายวัดแห้งค่ะพี่น้อง และมาเข้าประเด็นสำหรับประเด็นนี้ที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อคืนทำไมตำรวจสั่งห้ามแล้วทำไมบอสยังดื้อรั้นอยู่นะคะ จะพาไปดูเลยค่ะ ที่บอสได้ออกมาโพสต์ขอโทษนั่นแหละ บอสเนี่ยได้โพสต์มาว่าไผสิมื่นซำนกพงศกร หนูขอโทษที่หนูเลิกบอได้อีหลี อ่าอีโมจิไหว้แล้วก็หัวใจ ขอบคุณพี่ทหารตำรวจที่ให้โอกาสหนูครับ ปีหน้าพอกันอีกครั้ง สามสิบ มกราคมวัดกลางอุดมเวทพนมไพรร้อยเอ็ดแล้วมาจี้จุดตอนแรกสาวเนยก็งงว่าขอโทษอะไรทำไมเขาทำไมต้องไปขอโทษตำรวจ บัดนี้มาอ่านคอมเมนต์บัดนี้พี่น้องคอมเมนต์นะคะก็คือสำหรับเสียงวิหกเนี่ยมีครบทุกรสชาติก็นกพงศกรนี่แหละ อ่าแต่อรชรน่ารักมากๆเรียบร้อยดีนะคะเป็นทั้งอรชรเป็นทั้งอะไรคือจึ้งช่วงนี้รู้สึกว่าแต่ละ แต่ละหมู่บ้านนะที่ จ้างไปทำการแสดงนะสีเลือกอรชรหลายหลายเติบหนึ่งนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นล่ำเรื่องสองเรื่องเนาะมีอรชรแล้วก็ อะไรสัตว์ซัวโคตรบาปนี่อันนึงนะคะพี่น้องอ่าไพซิมื่นสำนกพงศกรนะคะนกตัวนี้บ่มีดอกจ้าอ่าดื้อความดื้อความน่ารักเป็นหนึ่งนะคะจังสันบ่แม่นนกตัวนี้เด้ดื้อมึนหนารักเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง อย่าว่าเขาสั่งให้เลิกไปต่อนะคะไปต่อรองเขาบ่ให้เลิกติอ่าบ่มีไผคือนกพงศกรแล้ว ตำรวจคือสิมาสู่เสียครับ นกพงศกรจัดเต็มเพื่อคนดูสุดยอดมากๆลูก งืดคักงืดแน่เขาสั่งเลิกตีหาจังไดบืนเล่นจนฮอดเจ็ดโมงเช้า โอ้โหบืนมาตั้งสองชั่วโมงตีห้าหกโมงเจ็ดโมง ไม่ใช่บอสทำไม่ได้นะคะทุกคนบอสนี่ก็คือมึนคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะพี่ตำรวจนะคะก็ตำรวจเถอะสิมาดื้อสำนกพงศกรได้จังไดป่าบ่ยอมเลยนะคะความดื้อความมึนของนกพงศกรก็คือที่หนึ่งตำรวจจนต้องยอมมึนกับมึนเป็นตาหักคักนอเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องอ่าแล้วก็บอกว่าอะไรล่ะถ้าเลิกเลยมั่นเป็นสาบคักๆแต่เต้ยลาก็ต้องรอก่อนประมาณว่า คือถ้าเลิกตอนที่เขาสั่งนะก็ต้องแบบมีคนสาบแน่นอนนะคะก็ต้องรอเต้ยลาก่อนก็พูดละไปฮอเจ็ดโมงเช้าค่ะพี่น้องในมื้อคืนที่ผ่านมา พี่ตำรวจก็พี่ตำรวจเถอะอ่าสิมาสู่นกพงศกรได้จังใดนะคะบ่สู่ดอกค่ะชื่นชมในมืออาชีพทีมก็มีสปิริตมากๆเออบ่แม่นอรชรบกอันลงมักตำรวจละบ่นะคะนี่แหละคือนกพงศกรตัวจริงทำได้ทุกอย่างเพื่อพี่น้องแฟนๆก็ประมาณว่าตำรวจนะเขาสั่งเลิก ตีห้าแต่บอสอยู่ต่อเพื่อที่จะ อยู่กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ประมาณว่าคนไม่ไปเราก็ไม่ไปประมาณนี้ก็ถึงเจ็ดโมงเช้าเลยจ้ายาวๆไปเลยนะคะก็ยังไงก็ถือว่าเป็นอีกความน่ารักอย่างหนึ่งที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น่ะเห็นแล้วก็ใจฟูในความแบบว่าบอสเนี่ยช่วงนี้ก็มีความน่ารักในตัวอยู่แล้วนะคะพ่อกับลูกเนี่ยอาไอกับบอสนกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความน่ารักนะคะไม่งั้นไม่มี เอฟ ซี ไม่มีพ่อยกแม่ยกเยอะขนาดนี้นะคะเฮ็ดอีหยังกับเป็นตำนานเฮ็ดอีหยังกับเป็นมีมไปเบิดนะคะช่วงนี้ตั้งใดก็ฝากไว้นำนะคะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่แบบ support บอสนก support อาไอ support คณะหมอลำเสียงวิหกนะคะคือต้องบอกว่าช่วงเนี้ยไปทำการแสดงใส่คนกับหลายอีหลีค่ะกำลังใจก็คือออกมาล้นหลามมากๆเพราะว่าจะเป็นอยู่หน้าเวทีในจอและก็นอกจอนะคะอยากให้เห็นว่าอ่าบอสนกเนี่ยในช่วงนี้คือทำถึงจริงๆผ่านทุกดราม่ามาได้ผ่านทุกอย่างที่แบบว่าข้ามข้นแน่ละอีหยังแน่ละแล้วการบริหารต่างๆนานาโดยความที่เป็นบอสนะคะเพิ่นก็ มีสปิริตนะคะของเพิ่นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะพอพอแม่ เอฟ ซี ก็หลายเติบนะคะพี่น้องเนี่ยเมื่อคืนเห็นว่าก็เยอะนะคะอันนี้ก็ทางบอสเอาลงนะคะคือเยอะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่งานงานนี้มันหลายงานมากๆที่เพิ่นมาโอ้ยพี่น้องบ่โฟกัสมันหลายงานนะพี่น้องพี่น้องเบิ้งคือเก็บบัตรอย่างซ้ำๆมาคือบัตรฟรีแท้เอาคือเยอะจริงๆแล้วไม่รู้ไม่รู้จะเอาสรรหาคำไหนมาพูดในความปังของเสียงวิหกในปีนี้ อาไอเขามาเนี่ยเปลี่ยนพลิกพลิกพลิกเสียงวิหกได้ดีอีดีค่ะพี่น้องอาไอก็มีส่วนหนึ่งบอสก็มีส่วนหนึ่งแล้วพี่ๆน้องๆในวงก็มีอีกส่วนหนึ่งในการพัฒนาเสียงวิหกให้ไปแบบปังไปพร้อมๆกันเสียงวิหกนะคะปีหน้าเนี่ยปีอ่าปีที่หกเนี่ยเห็นว่าคิวงานเนี่ยสองร้อยอัพแล้วนะคะอาจจะเต็มสองร้อยแล้วไหมที่เห็นอ่าบาวเบิร์ดมาโพสตอนนั้นคือบอสนูเนี่ยคือรับสายไม่แล้วไปทำการแสดงอยู่งานประจำปีของวัดของเองก็ตามแต่ร้อยทั้งร้อยอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จ้างต่อค่ะทุกคนจ้างคณะหมอลำเสียงวิหกต่อปีนี้จ้างมาแล้วปีหน้าจ้างต่อมันเขาเขาเรียกว่ามันการการันตีคุณภาพนะการันตีว่าเสียงวิหกเนี่ยปังอีหลีคนเมืองหนาเวทีละปังแล้วยิ่งแต่ละปีแต่ละปีต้องมีการพัฒนาขึ้นไปอยู่แล้วนะคะเปลี่ยนฉากใหม่เปลี่ยนบทใหม่เห็นว่าปีหน้าเสียงวิหกสิมีการล่ำเรื่องถึงสี่เรื่องเลยนะคะถ้าจำไม่ผิดประมาณสี่เรื่องให้พ่อพ่อแม่เนี่ยเลือกเอาเลยให้เจ้าภาพเลือกเอาเลยว่าอยากได้เรื่องไหนคลิกมาเลยกดมาเลยบอสจะจัดให้นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีวงไหนมีไม่เคยเห็นวงไหนที่จะลำเรื่องพร้อมกันในหนึ่งฤดูกาลนี่เกินสองเรื่องค่ะทุกคนเพิ่งเห็นนกพงศกรนี่แหละทำถึงยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาเรื่องราวน่ารักน่ารักมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้คันเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำนะคะ